สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า ในบันทึกผี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ยายปองวัดป่า EP 2 ที่ดินตรงนั้นที่พวกแกอยากได้ ไปอยู่กับฉัน อยู่ตรงนั้น และอยู่ด้วยกัน น้องสาวยายปองตกใจสุดขีด วิ่งเตลิดไปคนละทิศคนละทาง น้องสาวสองคนโดนหลอกแบบนี้เรื่อยมา แต่พูดอะไรให้ใครฟังไม่ได้ กลัวคนรู้และสงสัยว่าร่วมกันฆ่าเอาสมบัติพี่สาว เป็นแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวแล้วนะ ต้องหาหมอผีมาสะกดวิญญาณไว้ สะกดวิญญาณยายปองไว้ น้องสาวสองคนของยายปองก็ได้ปรึกษากัน ในขณะที่คนในหมู่บ้านก็สงสัยและถามหาว่า ยายปองหายไปไหนวะ ไม่ค่อยเห็นแกทุกวันนี้ ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปกติก็ได้พูดคุยกันเป็นเพื่อนกันที่ทุ่งนา ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นแก แกไปเลี้ยงควายที่ไหน ไม่เห็นแกเป็น2 อาทิตย์แล้วนะ ทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างบ่นและถามหาแก ตาเอี่ยมคนในหมู่บ้านที่เคยพูดคุยสนิทสนมกับยายปอง ก็ได้เจอน้องสาวของยายปองสองคนโดยบังเอิญ ได้ถามไถ่ถึงยายปองว่า ยายปองไปไหนทำไมไม่เห็นทุกวันนี้ น้องสาวสองคนของยายปองก็ได้สะกิดแล้วก็ตอบกันไปว่า ไม่เห็นฉันก็ไม่เจอแกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไปที่ไหนไม่ได้สนใจ น้องสาวสองคนของยายปองต่างปฏิเสธว่าไม่เห็นแก ไม่รู้ว่าไปไหน แต่ทุกคนก็ไม่เอะใจอะไร เพราะคิดว่าไม่ถูกกันในญาติพี่น้อง ก็เลยคงไม่สนใจกัน แล้วแต่เวรแต่กรรม น้องสาวยายปองปรึกษากันว่า จะเอาหมอผีมาสะกดวิญญาณพี่สาว ต้องทำก่อนก่อนที่มันจะมาฆ่าเรานะ ก็เลยให้หมอผีมาปราบโดยให้ค่าจ้าง 3,000 บาท หมอผีได้มาถึงก็ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณ มากะจะจับสะกดวิญญาณ ขังไว้ในมีดเล่มหนึ่ง มีดอาคม แต่ด้วยแรงอาฆาตของยายปอง มีดที่หมอผีนำมาย้อนกลับ แทงเข้าที่เบ้าตาของหมอผีทั้งสองข้าง โดยหมอผีโดนสะกดจิตจากแรงอาฆาตของผียายปอง มีอานุภาพร้ายแรงด้วยแรงจิตอันแรงกล้า จนทำให้หมอผีตาบอด และได้พากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงหอบสังขารออกมา อย่างทุลักทุเลหนีเอาชีวิตรอด ต่อมาหมอผีก็ได้ล้มป่วยลงและเสียชีวิตในที่สุด เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ส่วนสองน้องสาวของยายปองก็โดนหลอกทุกๆวันจนสติหลุด ทั้งด้วยแรงสะกดจิตและแรงกรรมที่ได้สร้างเอาไว้ พากันจับมือกันเดินเพ้อไปบอกชาวบ้านว่า พวกฉันฆ่าพี่สาวตัวเองเอาสมบัตินะ พวกฉันฆ่าพี่สาวตัวเองเอาสมบัตินะ พวกฉันอยากได้ที่ตรงนั้น พวกฉันได้ร่วมกันฆ่าพี่ปอง ฆ่าฝังไว้ที่ป่า ตรงที่ดินนั้นแหละ ไปดูตรงที่ดินนั้นแหละ อยากเห็นไหม อยากเห็นที่ฉันฝังพี่ปองไว้ไหม ฉันจะพาไปดู สองพี่น้องพูดแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคัก ผู้คนที่ได้ยินก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก และต่างพากันล่ำลือและสงสัยในพฤติกรรมที่แปลกไปของน้องสาวของยายปอง ชาวบ้านเลยกล่อมให้น้องสาวของยายปองทั้งสองคนพาไปดู ตรงที่ฝังศพยายปองไว้ ผู้คนมากมายตามไปดู ตรงนี้แหละขุดเลย พอขุดไปสักพักแล้วเจอศพยายปองเท่านั้นแหละ ทุกคนตกใจต่างทำหน้าเหวอ เจอศพยายปองจริงๆทุกคน ยายปองตายแล้ว ชาวบ้านต่างล่ำลือถึงความละโมบโลภมากของพี่น้องที่ฆ่ากันเอง ผู้คนต่างสาปแช่งถึงความอำมหิต โหดร้ายถึงขนาดฆ่าพี่สาวตนเอง ไม่นานนักน้องสาวสองคนของยายปองก็พบเป็นศพ ใกล้ๆที่ดินตรงที่ฝังยายปอง คนหนึ่งจมน้ำตาย อีกคนผูกคอตาย คงเป็นเวรกรรมที่เขาได้ก่อร่วมกันไว้ ชาวบ้านบางคนก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างหนาหู เรื่องนี้ได้ล่ำลือถึงความเฮี้ยนของผียายปองที่เอาคืนน้องสาวทั้งสองคนที่อำมหิตเป็นอย่างมาก อีกทั้งชาวบ้านก็ยังเห็นความเฮี้ยนของผียายปองที่มักจะมาให้ผู้คนเห็นอยู่บ่อยๆ เมื่อผู้คนเข้ามาเยือนใกล้ที่ดินของแก ทั้งคนที่อยากไปลองดีและขอหวยโชคลาภ ต่างได้โดนหลอกไปตามๆกัน ไม่นานเรื่องนี้ก็ได้รู้ถึงพระอาจารย์เร่ง ซึ่งก่อนจะเข้าบวชท่านก็ได้รู้จักกับยายปอง เพราะยายปองเคยให้ผักและข้าว โดยรู้จักกันเพราะยายปองสนิทกับแม่ของพระอาจารย์เร่ง ก่อนที่แม่ของพระอาจารย์เร่งจะเสียไป ยายปองมีเมตตาและเอ็นดูพระอาจารย์เร่งมาก เพราะขณะเป็นโยมว่านอนสอนง่าย กตัญญูและขยัน จึงได้เป็นที่รักและเมตตาของผู้ใหญ่ ยายปองมักให้ของกินบ่อยครั้ง เมื่อเจอกัน ท่านจึงรู้สึกสงสารและเมตตาเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ไปโปรด และพูดคุยกับดวงวิญญาณของยายปอง ณ ที่ดินผืนนี้ พร้อมกับผู้คนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งได้ตามไปดู ยายปองได้ยินอยู่หรือไม่ ฉันเร่ง ลูกชายแม่สมศรี ที่ยายเคยให้ขนมของกิน ฉันบวชนานแล้วนะ บวชตั้งแต่แม่เสียและคิดว่าคงไม่สึก ตั้งใจว่าจะบวชเอาบุญให้แม่จนกว่าชีวิตจะดับสูญ โลกนี้มันไม่จีรัง ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม สิ่งที่เกิดขึ้น คือเป็นกรรม ให้ถือเป็นกรรมซะนะ ต่างคนต่างได้ชดใช้ ยายปองก็จงละจากสิ่งนี้เถิด ที่ฉันมา ฉันอยากจะขอสร้างวัดตรงนี้ เพื่ออุทิศบุญให้ยายปองด้วย อาตมาจะดูแลให้เป็นศาสนกุศล สืบไป อาตมาขอบิณฑบาตบุญนี้ ถ้ายายปองตกลงตามนี้ตามที่อาตมาว่ามา ก็ขอให้ซากไม้เก่าต้นนี้ที่ผุพังนานแล้ว หลายปี ตั้งยกขึ้นให้เห็น เป็นคำมั่นด้วยนะ ไม่นานซากไม้ที่เก่าพังมานานหลายปี ตั้งตระหง่านขึ้น เหมือนคนพยายามยกขึ้นอยู่ตรงทางเข้าหลักเขตที่ดินตรงที่ดินตรงนี้แหละ ผู้คนที่มากับพระอาจารย์เร่งราว 6-7 คน ก็ต่างยกมือสาธุ และได้ล่ำลือในอานุภาพแห่งบุญ โมทนาสาธุนะยายปอง แล้วพระอาจารย์เร่งก็ได้ให้ชื่อวัดว่า วัดป่ารวมญาติ เพราะเป็นที่ดินของยายปองและญาติ จะได้อุทิศบุญกุศลนี้ให้ทุกๆดวงวิญญาณ ท่านตั้งใจให้เป็นศาสนกุศล เพื่อสร้างบุญอุทิศให้แก่ยายปองและญาติพี่น้องของแก แต่วิญญาณยายปองยังคงไม่ไปไหน และยังวนเวียนดูแลสถานที่และวัด ช่วยพระอาจารย์เร่ง หรือเพราะยังใช้กรรมไม่หมด เพราะผู้คนยังต่างล่ำลือกันว่าเห็นสิ่งแปลกๆ อยู่บ่อยครั้ง ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ทางช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในบันทึกผี